สวัสดีครับ มาดูการคำนวณเลขล่างนะครับ รัฐบาลไทยนะครับนะ ผมทำไว้ให้แล้วนะครับ ที่แรกว่าจะทำรายละเอียด แต่วิดีโอรู้สึกว่ามันอัดหลายรอบแล้ว มันตัดนะครับ ข้อมูลเต็มนะ ก็เลยไปแบบรวบลัดเลยนะครับอ้าวทันก็ทันไม่ทันก็ไม่รู้จะว่ายังไง วันนี้โทรศัพท์มีปัญหามากนะครับ อันนี้ตั้งรางวัลที่1นะครับเลขล่างรางวัลที่1เลขล่างนะรางวัลที่1เลขล่างที่1เลขล่างที่1เลขล่างนะตั้งมานะครับ อันนี้คือแถวสุดท้ายนี่นะครับ ก็คืองวดที่ผ่านมาใหม่ๆหมาดๆนะครับนะ1พยนะ อันนี้1พย68ที่ผ่านมานะครับ ออกนี่แหละนี่3 4 5 8 9 8แล้วก็87นะ เอามาดูวิธีคำนวณนะครับนะ หาทั้งหลักสิบหาทั้งหลักหน่วยนี่แหละเอามาดูวิธีคิดคำนวณหาหลักสิบก่อนนะ หลักสิบนะครับเอาดูตรงนี้นะผมกะเอาจะได้สัก8 นาทีจะถึงไหมเนี่ยนะ หลักสิบนะครับนะนี่ก็คือเลข6นะ เลข1นะนี่ ดูนะครับหลักนี้ทุกตัวเลยนะครับ หลักนี้ทุกงวดนะหลักเดียวกันทุกงวดเลยนะครับ นี่เลขตำแหน่งเดียวกันหลักเดียวกันนะ ตำแหน่งเดียวกันหลักเดียวกันทุกงวดเลยนะครับ เห็นไหมผมจะยกมานะยก6มานะครับยก1มานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเลข1คงที่นะครับเอาไว้บวกกันนะ6ยกมานี่8ยกมานี่1คงที่8ยกมานี่7ยกมานี่1คงที่นะครับ6ยกมา1ยกมา1คงที่8ยกมา7ยกมา1คงที่ นะครับนี่คือวิธีคิดหาหลักสิบ นะ ได้หลักสิบแล้วก็เดี๋ยวบวกให้ดูนะครับ6 7 8นะครับก็ได้8นะ8บวก2ก็ได้0 0บวก5ก็ได้5นะคือตัวนี้ได้มาเท่าไหร่แล้วบวก2ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่แล้วบวก5นะครับนะบวก5นะ บวก5นะครับ เหมือนกัน8 6บวก8 6 8ได้14บวก1ได้15ได้5นะก็วาง5นะครับ5แล้วก็จะได้7ได้2นะ บวกลองดูนะครับ5บวก2ได้7 7บวก5ได้12นี่แหละได้5ได้7ได้2นะ เหมือนกันครับนี่งวดนี้ก็8บวก7ได้5 5บวก1ได้6นะ ก็ได้6ได้8ได้3นะ งวดนี้ได้6ได้8ได้3นะหลักสิบนะ งวดนี้ก็6บวก1บวก1ได้8นะครับได้8 8บวก2ได้0 0บวก5ได้5นะ ได้เลข8ได้0และ5นะ งวดสุดท้ายนะครับ8บวก7ได้15 15บวก1ก็ได้16ได้6นะครับวาง6นะ ได้6นะบวก2เป็น8นะครับ8บวก5ก็เป็น13วาง3นะครับนี่คือหลัก10นะ หลัก10นะครับ FC นะครับนะ หลัก10เราได้มาแล้วนะครับหลัก10นะเน้นให้ดูคือหลัก10นะ หลัก10งวดนี้นะครับหลัก10งวดนี้นะ นี่คือหลัก10ทั้งหมดนะครับหลัก10นะ นี่คือหลัก10นะครับ นี่หลัก10ทั้งหมด แต่ละงวดนะได้เลข3ตัวนะหลัก10นะครับ ทีนี้มาดูหลักหน่วยนะครับมาดูหลักหน่วยจะได้เลข4ตัวนะนี่คือหลักหน่วยนะครับนะ ข้อนี้ได้0ได้2ได้4ได้8นะ มาจากไหนนะครับมาจากไหนเอามาจากไหนนะครับเอามาจากไหน นะ เอามาดูตรงหลักหมื่นนะครับนี่หลักหมื่นนะ มาดูตรงหลักหมื่นนะครับเนี่ยเลข0ใช่ไหมครับ ผมชักมาเลยครับ ผมชักมาเลยนะนี่เป็นเลข0เอามาก่อนเลยครับ0นะ0นะครับ ก็นับอีก2ครับ0เป็น2นับเพิ่มไปอีก2เป็น4ทีนี้กระโดดมานะครับ บวก4นะครับเป็น8นะ จะได้0 2 4 8หรือบางคนก็จะนับ8 0 2 4อย่างนี้ก็ได้นะนับง่ายดีแล้วแต่ใครจะนับนะครับ อันนี้คืองวดที่1นะครับ มาดูงวดต่อมานะครับนี่คือเลข7นะตำแหน่งหลักหมื่นนะครับ ก็ชักมาเลยดึงมาเลยนะครับก็ได้เลข7นะครับนะ เอาเลข7ของมันดึงมาเลยดึงมา7นะดึง7มานะครับ ก็บวก2นะครับได้9บวก2ก็ได้1ก็บวก4ก็ได้5นะ ได้7 9 1 5นะครับงวดนี้นะ นี่คือหลักหน่วยนะครับ มาดูหลักหน่วยงวดนี้นะครับคือ7นะครับอ้าวดึงมาเลยนะครับ7นะ นะ เอามาจากหลักหมื่นนะ7 9 1 5เหมือนกันกับตัวนี้นะครับเพราะมัน7เหมือนกัน ส่วนตัวนี้ได้เลข5นะครับตำแหน่งนี้เลข5ดึงมาครับดึงมานะดึง5มาเลยนะครับดึง5มาก่อนนะ ดึง5มาก่อนแล้วก็บวก2ได้7บวก2ได้9แล้วก็บวก4ได้3นะได้3ได้5 7 9 3นี่เป็นหลักหน่วยนะครับ ส่วนงวดสุดท้ายเลข4นะครับเอาดึงเลข4มาครับได้4นะเลข4นะครับได้เลข4นะ4บวก2ได้6นะบวก2ได้8บวก4ได้2นะครับนะ ได้แล้วนะ โอเคนะครับนะ ได้แล้วแต่ละงวดแต่ละงวดนะครับ นะ แต่ละงวดได้แล้วนะครับ ทั้งหลักสิบและหลักหน่วย <coughs> มาดูผลนะครับ วันนี้ออกเลขอะไรครับ ออก46กับ85กับ58นะ เราหาเลขล่างใช่ไหมนะครับ ก็คือ5กับ8เอาเข้า58นะครับ เข้า58นะ เข้าเลข58นะครับ เข้าเลข58นะครับ นะ เข้า58นะครับเข้า58นะ ส่วนตัวนี้นะครับออกอะไรออก77นะครับ เอาเลข7เลข7เอาเลข7นะ หาปากกาตัวที่มันวงแล้วไม่ทับตัวเลขก่อนนะ อันนี้7นะออก77นี่เลข7นี่เลข7นะ ออก77นะออก77นะ ส่วนตัวนี้นะครับออกอะไรออก61นะก็จะมี61นะออก61นะครับ ออก61เข้าไหมนะครับว่ายังไงครับนี่หลักสิบ นี่หลักหน่วยนะครับ ส่วนต่อมานะครับออกอะไรนะครับงวดนี้ออก87นะครับ หลักสิบก็คือ8นะครับ หลักหน่วยก็คือ7นะ มารองวดนี้ครับรอนะครับรอผล วันที่16พยนะครับ68นะครับ รอผลว่า จะเข้าตัวไหนนะครับจะเข้าตัวไหนนะรอผลนะ หลักสิบ6 8 3หลักหน่วยคือ4 6 8 2ลองจับคู่ดูนะครับ ลองจับคู่ดูก็จะได้6 4นะครับ6 4นะ6 6นะครับ6 8นะ6 2นะ6 4 6 8ไอ้6 4 6 6 6 8 6 2นะ ทีนี้ก็จับ8นะครับ8 4 8 6 8 8 8 2ทีนี้ก็จับ3ก็จะได้3 4นะ3 6 3 8 3 2เนี่ย จับคู่ได้เท่านี้นะครับ นะวันที่16พย2568ล่างอย่างเดียวนะครับล่างนะล่างนะ ล่างนะครับ16พย68ล่างนะครับ นะสูตรเลขล่างนะครับ ตามนี้นะ อ่ะมันยาวแล้วนะครับ กดถูกใจให้หน่อย กดไลค์ให้หน่อย กดแชร์ให้หน่อย แค่นี้แหละ สิ่งที่ต้องการ <laughs> สวัสดีครับ